สวัสดีครับ มื้อนี้ลุงตั้มเกษตรมือถือนะครับ กลับบ้านมาสารคาม อำเภอนาเชือกมาเบิ่ง หลังบ้าน ปลูกไปซุอันซุแนว อืม เริ่มเป็นหน่วยแล้วฝรั่งกิมจู อันนี้เป็น แหนแดงครับ ใส่ไว้เดี๋ยวสิไปขยาย นี่ครับต้นดอกไม้ อันนี้เป็นอ้อย อันนี้เป็นอ้อยพันธุ์สิงคโปร์นะครับ ตัดไปส่วนหนึ่งแล้วไป เพาะไว้ ส่วนที่เห็นข้างในสูงๆนี่เป็นสุพรรณบุรีห้าศูนย์นะครับ อันนี้ก็น่าจะประมาณ เกือบสามเมตรละ มาเบิ่งลำ ลำก็กำลังงามครับ ย่างขอ ส่วนอันนี้จะเป็นไอ้ สิงคโปร์นะครับด้วยนี่ พอดีกอมันอยู่พี่ อันนี้ปลูกไว้ทั้งหมดประมาณเกือบสิบกอครับ สูงใหญ่ดีครับ ขอก็กำลัง งามเลย มีแตะขอใหญ่ๆตาสวยๆครับ มันจะไปเฮ็ด พันธุ์ดี เห็นไหมครับนี่ ตางามครับ แล้วก็สูงคักพร้อมครับ <coughs> อันนี้ปลูกไว้ตั้งโดนแล้วจำบ่ได้แล้วว่าจักเดือนแล้วคือกัน แต่ก็สิประมาณ แปด เจ็ดแปดเดือนแล้วครับมองตรงนี้ ต้นมะคง ยอดอยู่ระดับเดียวกันเลยครับ นี่ก็ ปลูกว่าสิไว้แต่เฮ็ดแนวแล้วครับนี่ว่าสิรอบนี้สิตัดไปเฮ็ดแนวแล้ว อันนี้ก็ต้นเป็นมะเดื่อฝรั่งนะครับ อันนี้มาปลูกไว้ลงดินไว้ก็ ทางนี้ออกหน่วยแล้วเดี๋ยวมาเบิ่งหน่วยบักเดื่อฝรั่งนะ นี่ครับ อันนี้ เป็นพันธุ์ People Jordan ว่าซั่น อยู่หน้าบ้านก็มีอีกด้วยครับนะ นี่ครับปลูกไว้หลายอย่างครับ รวมๆกัน ผสมผสาน นี่ฝรั่งกิมจู มีอยู่สองต้น ครับผมมื้อนี้ก็มาอัปเดต สวนหลังบ้านยายสมหวังให้ฟังส่ำนี้แหละครับ ฝากกดติดตามในเด้อครับ ช่อง เกษตรมือถือ ลุงตั้มเกษตรมือถือ ครับผม ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ